รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับเรื่องราวของรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้พิเศษครับ เพราะว่าในส่วนของรถยนต์นั้นเป็นรถยนต์สปอร์ตซึ่งเปิดราคามาน่าสนใจเหลือเกินครับ แต่ว่าวันนี้เอาตัวท็อปมาครับ ตัวเริ่มต้นนั้น สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปเนี่ยต้องบอกว่า สามล้านห้าแสนกว่าบาทนะครับสำหรับ Audi A ห้า สี่สิบห้า TFSI S-Line Black Edition นะครับ จะสวยจะขับสนุกขนาดไหนต้องไปดูกัน ส่วนคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์วันนี้แฟน BMW ครับ เอามาประกบให้ดูซะหน่อย ระหว่างสาย Adventure ตัวท็อปครับ BMW GS หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เจอกับตัวของ BMW F เก้าร้อย ครับ จะชอบแบบไหนโจ๊กมีทัศนคติยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ อากาศดีครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับอากาศดีๆหา prop ให้ตัวเองซะหน่อยนะครับก็เลือกเอาถุงมือสปาโก้คู่นี้แหละซื้อมาก็สองปีกว่าสามปีแล้วนะนะมาจากประเทศญี่ปุ่นก็ถ้าใส่ขับรถโดยเฉพาะถ่ายรายการทดสอบรถนี่นับคันได้นะผมว่าก็ เอ็ม สอง เอ็ม สอง Competition อะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ เอ็ม สี่ ซี เอส อะไรเงี้ยวันนี้ จริงๆเป็นรถสปอร์ตขับสนุกหรูหรานะเพียงแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันอยากจะมี prop ก็เอาถุงมือคู่นี้มาใส่ด้วยเท่านั้นเองบวกกับอากาศเย็นๆอย่างนี้วันนี้พามานั่งอยู่ในรถยนต์ Audi เอ ห้า Coupe คันนี้เป็น เอ ห้า Coupe ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะว่า Audi Thailand เนี่ยนะครับเปิดตัว เอ ห้า รุ่นใหม่เนี่ยเขามีอยู่สองแบบนะครับสองแบบสี่รุ่นสองราคาผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรสองแบบคือมีทั้งแบบที่เป็น Sportback นะครับคือเป็นสี่ประตูกับแบบที่เป็นคูเป้แล้วก็มีสี่รุ่นก็คือในตัวคูเป้เนี่ยมี เอ ห้า สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ S-Line คันนี้เป็น เอ ห้า สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ S-Line Quattro Black Edition แล้วก็ตัว Sportback ก็มีทั้งตัวที่เป็น สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ แล้วก็ สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ เหมือนกันราคาเนี่ยก็ตัว สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ ทั้งคูเป้ทั้ง Sportback ราคาอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเก้า สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็น สี่สิบห้าเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าเก้าเก้า คือ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็เอาว่าความต่างก่อนความต่างของ สี่สิบ กับ สี่สิบห้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ มองจากข้างนอกนะไม่มีสีเขียวกับสีแดงคือสีเขียวเนี้ยนะครับที่ผมขับอยู่เนี่ยกับสีแดงเนี่ยมีเฉพาะในรุ่น สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ เท่านั้น แล้วก็อย่างที่สองเลยคือตัวลายล้อแม็ก แม็กเป็นแม็กสิบเก้าเหมือนกันก็จริง แต่ว่าลายล้อแม็กคนละลาย ระบบขับเคลื่อน ถ้าเป็น สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ จะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้าเป็น สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น Quattro มีระบบ Quattro มาให้นอกนั้นก็ต่างกันในเรื่องของสมรรถนะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น สี่ สูบ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร มีเทอร์โบนะครับ หัวฉีด Direct ฉีดตรงเหมือนกัน แต่ว่าเขาจำกัดเรื่องของแรงม้า ถ้าเป็นตัว สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แต่ถ้าเป็น สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ เนี่ย มันจะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ความจุเครื่องยนต์เท่ากันนะครับ แต่ปรับจูนไม่เหมือนกัน จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิดเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed เหมือนกัน ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยตัว สี่สิบ TFSI จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสาม วิ แต่ถ้าเป็นตัว สี่สิบห้า TFSI เนี่ยลงมาเหลือประมาณ ห้าจุดแปด นะ อันนี้ก็ top speed ตัว สี่สิบ TFSI เขาเคลมไว้ สองร้อยสี่สิบ สี่สิบห้า TFSI เนี่ยเคลมไว้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เรียกว่า top speed ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ ในมุมนี้นะครับ ต่างกันในเรื่องของสมรรถนะความจัดจ้านมากกว่า ก็ เป็นหลักๆที่ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ความแตกต่างระหว่าง สี่สิบ กับ สี่สิบห้า TFSI รถคันนี้เนี่ยผมว่ามองจากรูปทรงแล้วเนี่ยเป็นสปอร์ตคูเป้ที่เบาะหลังนั่งได้ต้องบอกว่าเป็นสปอร์ตคูเป้ที่เบาะหลังเนี่ยนั่งได้สบายสบายแล้วข้างในเนี่ยผมว่าได้ความหรูหราคือด้วยของการทำเบาะให้เป็นลาย diamond cut เบาะหน้าก็เป็นทรงสปอร์ต diamond cut ก็คือเย็บเป็นลายข้าวหลามอะนะครับตัว cockpit นะครับเป็น visual cockpit กดปรับเปลี่ยนมุมมองได้ แล้วก็ มองเห็นชัดสวยงามเลยทีเดียวรายละเอียดต่างๆ ครบหน้าจอตรงกลางที่เป็นตัวเชื่อมต่อระบบ Entertainment นะครับ ระบบ เอ็ม เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็เป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง สิบจุดสอง นิ้ว ใช้ระบบสัมผัสได้สบายๆ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยลักษณะท้ายตัดทรงสปอร์ตของ Audi เขา แล้วก็ด้านคนนั่งข้างซ้ายก็จะมีแบชเขียนเอาไว้เลยว่าเป็น Quattro ก็ถือได้ว่าสวยงามอ่ะ คือบอกเลยว่าสวยราคาดีน่าสนใจ มีหลังคาซันรูฟมาให้นะครับ วันนี้แดดไม่มีอากาศเย็นๆก็ใช้บริการฟังก์ชันนี้ซะหน่อย สิ่งที่เยี่ยมไปกว่านั้นเลย ผมบอกอยู่เรื่อยๆ มันมีเขาเรียกว่าสำหรับผมนะ มันมีองค์ประกอบที่สำคัญของ Audi ทุกคันอีกอย่างคือความสนุกในการขับขี่ครับ คือเนี่ยคุณกดคันเร่งนะ ผมอยู่โหมด การขับขี่ที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสปอร์ตหน่อยนะครับเขามีโหมดการขับขี่เนี่ย Drive Select ให้เลือก มี Efficiency Comfort Auto Dynamic แล้วก็ Individual คุณก็เลือกเอานะครับเขาจะไม่เรียกสปอร์ตเขาจะใช้โหมดของเขาว่า Dynamic นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกขับโหมด Dynamic ก็จะสนุกสนานได้เต็มที่หน่อย ก็ Paddle Shift เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาต้องถือว่าผมชอบ Paddle Shift ของ Audi คือเป็นก้าน Paddle Shift ที่ อยู่ในตำแหน่งที่กำลังดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาไม่ไม่ใหญ่กว่าตัวพวงมาลัยมากเกินไป ไม่ดูเกะกะ ไม่ดูเทอะทะนะครับ ก็ดูสวยงามดี ก็อัตราเร่งในการขับก็ดีนะครับ ช่วงล่างดีคือคือผมว่าคนที่อยากได้รถรถสปอร์ตคูเป้นะ แล้วใช้งานในชีวิตประจำวันทุกวันได้นะครับ มีผู้โดยสารได้บ้างเนี่ย ผมว่าเนี่ยตอบโจทย์ แล้วโดยส่วนตัวนะ ต้องบอกก่อนโดยส่วนตัวผมมีความชอบรถสไตล์สปอร์ตคูเป้มากกว่าพวก Sportback Sportback ที่มันเป็นข้างหลังเป็นท้ายลาดๆอะนะครับ เป็นสี่ประตูเนี่ย ผมว่าข้างหลังอะพื้นที่เหนือศีรษะหรือว่า headroom เนี่ยมันคับแคบไปหน่อย แต่ถ้าเป็นสปอร์ตคูเป้ก็ ลงตัวมากกว่าในความรู้สึกผม นี่ก็กำลัง ต้องบอกว่าได้รับความนิยมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยตัว เอ ห้า ตัวนี้นี่ยอดจองเยอะเลยทีเดียว ก็คิดดูแล้วกันราคา สาม ล้านกว่าบาท แล้วถ้าเทียบกับตัว สี่สิบ TFSI เนี่ยคุณเพิ่มมาประมาณ เก้าแสน บาท แต่ได้ระบบ Quattro ได้ระบบเครื่องเสียงต่างๆที่มัน complete สมบูรณ์จะมีท่านะท่านิดนึงสำหรับผมนะนั่นถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันซาวมันไม่เล้าใจมันไม่ตื่นเต้นแล้วก็ ก็เพิ่มเข้าไปหน่อย อาจจะเป็นท่อไอเสียสักชุดนะครับ แต่อย่าไปท่อไอเสียที่มันแบบว่า custom อะไรมาก เลือกที่มันแบบว่าเป็นชุด kit เลยนะการปรับแต่ง modify รถในแบบสมัยใหม่ที่มีอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะรถยุโรปเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นชุด kit เลย คุณใส่ชุดท่อของพวกเอ่อ Akrapovic หรือเอาให้ตรงก็ใส่ของ เอ บี ที เลยนะครับผมจำไม่ได้ประมาณสัก สองแสน บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองแสน สามแสน บาท คุณได้กล่องพ่วงกล่องจูนนะครับที่เพิ่มสมรรถนะเข้าไปอีก ก็น่าจะได้ม้าเกือบเกือบร้อยตัว ลองคิดดูดิจาก สองร้อยสี่สิบเก้า เป็น สามร้อยสี่สิบเก้า แล้วได้ท่อไอเสียเข้าไปอีก ก็ถือว่าน่าจะ complete สมบูรณ์ได้ ก็ต้องถามทาง คนที่ติดตั้งถามทาง Audi Thailand เขาดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่อะไรเลยขับแบบนี้ก็หล่อๆ ชิลๆ สนุกสบายครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด
เอา ว่ามาเลย
เป็นไง
สองคัน
สองคัน
ระหว่าง อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เอช พี
เอช พี กับตัว
กับเอฟ
เอฟเก้าร้อย
เก้าร้อยเอ็กซ์ อาร์
ห้าแสนสามกับล้านหนึ่งล้านหนึ่งนิดๆอ่ะ
ห้า เออเอาว่าครึ่งหนึ่ง
อืมเป็นผมนะ หลายคนบอกว่าโห มันก็เปรียบเทียบยาก
ครับ
แต่แต่หลายๆครั้งถ้าสังเกตเวลาเราเราออกรายการเราจะบอกว่า ไปลองขี่ ลองดูว่าเราซื้อมาแล้วอ่าหมายความว่าถ้าถ้าคุณมีตังค์นะไม่ไม่ต้องนี่นะ คุณมีตังค์คุณอยากจะได้แบบไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดแบบใช้งานอย่างผมอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเอามาใช้งานจริงๆ
อืม
ซื้อมาใช้จริงๆผมก็คงไปตัว เอฟ เก้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ มากกว่าเพราะมันของเขามันมีของเขามันมีตัว เอฟ เก้าร้อย อาร์ ที่เป็นตัว Naked
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมว่าเออผมชอบแนวแบบเอ่อท่องเที่ยวสบายๆอะไรเงี้ยขี่ขี่ใช้งานในเมืองได้ ผมว่าตัว เอฟ เก้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมันตอบโจทย์ผมมากกว่าตัวตัวนี้ ถึงถึงถ้าตอนนี้ผมมีมีมี
อ่ะถ้าคุณมี
มี ถ้ามีตังค์จริงๆผม
ถ้า ถ้าคุณมีงบคุณมีงบถึงซื้อ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้ซื้อเอาไหม
ผมก็ยังนะ
ก็ยังเลือกคันนี้เหรอ
เมื่อเพราะเพราะเพราะรู้สึกว่าเราเราได้ใช้มากมากกว่ามันคุ้มมันคุ้มกว่ากว่าที่เราจะ
อืม
ไม่ได้แบบว่าโห
ถ้าไม่ได้ติดว่าเรื่องงบประมาณ
เออเรื่องงบประมาณ
เอาว่าเลือกให้เหมาะสมจริงๆ
อ่าหมอเลือกมาใช้งานจริงๆนะ
อืม
อ่าแล้วก็เราเป็นคนใช้งานในเมืองเป็นหลักนานๆทีออกมาท่องเที่ยวแล้วก็ท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ย เราก็จะไป ไปกับครอบครัวไปกับ
อืม
อ่าไปกับภรรยาไปกับแฟนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการ
นี่ซ้อนได้ซ้อนได้
ซ้อนได้การที่เราจะไปบุกป่าฝ่าดงจริงเนี่ยน้อยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่เอออย่างน้อยเลย เขาก็น่าจะอนุญาตให้เราขี่ไปนู่นไปนี่ได้ใช่ไหมมากกว่า
อ๋อ เพราะนั้นจริงๆอะถ้าไม่ติดเรื่องงบประมาณเนี่ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยถ้ามีเงินล้านต้องซื้อต้องซื้ออาร์
โอ้ถ้ามีของน้ำนี้เอาไปเลยจบไปเลยเอออะไรเงี้ยไม่ไม่เกี่ยว
หนึ่งพันสองร้อยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอันนี้คือเลือกให้เหมาะสม
เลือกเออบอกว่าเลือกให้เหมาะสมกับกับการใช้งานจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า
บางคนก็
แล้วคนคนที่ขี่ จี เอส จริงๆอะ
นานๆ
เข้าป่าลุยสักเท่าไหร่กันเชียวปะโท
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยู่
คลิปนี้ออกไปนี่ดังเลยนะ
ไม่อยู่พวกขี่ จี เอส อะเห็นเสื้อผ้าไม่เคยเปื้อนแต่งตัวเต็มขี่กันอยู่บนถนนพอถึงทางฝุ่นแล้วก็
นะ เขายืนถ่ายรูปเท่ๆก่อนไงแล้วก็
โอ้โห ถ่ายเท่ๆ
เออ
แล้วพอนั้นก็ยืนคล่อมมอเตอร์ไซค์แค่นั้นแหละ
คือถามว่ามันมันมีคนใช้งานเอาเงี้ยใช้งานจริงๆไหมมีก็คือจริงๆแล้วมันมีปี๊บมีอะไรเยอะแยะ
มี อ่ามีปี๊บ
คือ อันนั้นเขาแบบว่านานๆเขาเที่ยวทีก็เที่ยวแบบยาวๆอะไรเงี้ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมขี่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นคุณคุณก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า
เออชอบถึงว่ามีเงินซื้อจริงๆนะผมก็ยังยังยืนยันว่าเออผมผมชอบแนวประมาณนี้มากกว่าเครื่องกำลังดี
งั้นผม อืม
อืม
งั้นผมคล่อมคันไหนไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะผมมีล้านหนึ่งผมก็ซื้อ Heritage Classic ถ้าผมมีห้าแสนผมก็จบอยู่ที่ Sportster ผมก็อยู่แถวๆนั้นเนี่ยผม
เฮ้ย โอ้โหสะดุ้งเลย
ไม่จับไม่จับเลยไม่จับ
โอ้โห
สะดุ้งสะดุ้ง
นะ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ จะซื้อรถสักคันไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น Harley หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นก็ตามนะคือถ้าใครมีตังค์แล้วแบบก็จะซื้อ
อืม อืม
ก็นั้นก็คือแล้วไปแต่ถ้าเกิดใครจะซื้อใช้งานจริงๆลองลองคำนวณดู
เออ
ว่าเราซื้อมาแล้วใช้สำหรับเอาที่แบบคนใช้งานจริงๆนะไม่ใช่แบบคนซื้อเป็น hobby นะเออถ้าเป็น hobby นานๆอาจเดือนนึงบางทีขี่ครั้งนึง
เอาเถอะถ้างั้นเอาเถอะ
เออนั่นคือแล้วแต่แต่ถ้าใช้งานในเมืองจริงทุกทุกวันอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ เมืองใหญ่ๆอ่ะรถติดมากแล้วมอเตอร์ไซค์ก็คือเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ใช่
ไวกว่าหลายๆหลายๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นในเมืองนะรถไฟฟ้ารถใต้ดินเนี่ยยังไงมันรถมอเตอร์ไซค์มันไวกว่าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามีแค่ช่วงหน้าฝนที่แบบว่าเออแค่ฝนตกมันก็ปกติอยู่แล้วนะถ้าเกิดใช้งานจริงอ่ะอยากให้คำนวณก่อน
นะ
ว่าเออซื้อมาแล้วเป็นยังไง ค่า maintenance อันอันอันแรกๆอ่ะยังไงมันมีประกันอยู่แล้วแหละแต่หลังจากประกันแล้วเนี่ยคุณจะจะ
อืม
support ต่อไหวไหมค่าถ่ายน้ำมันเครื่องค่าอุปกรณ์อันอื่นถ้าเป็นแค่น้ำค่าค่าน้ำมันเครื่องค่าอะไรพวกเนี้ยมันคงไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าคุณอุบัติเหตุขึ้นมาแต่อย่าลืมว่ารถพวกเนี้ยมันมีประกันเพราะฉะนั้นซื้อประกันบิ๊กไบค์ไว้ดีที่สุด
อืม อืม
นะ
อันนี้ถือว่ามีเหตุผลนะครับแล้วก็แนะนำจริงๆสำหรับคุณผู้ชมนะเพราะว่าอย่างมองในมุมโจ๊กก็อย่างที่บอกคือบางคนบอกว่าเฮ้ยซื้อเงินไม่ใช่ปัญหาถางั้นอยากจะซื้อเพราะชอบอ่ะก็ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าบางคนบอกเฮ้ยซื้อแล้วชอบ
อืม ครับ ไม่ใช่ปัญ้หา อืม
ได้ใช้จริงหรือเปล่าตัวเองจะอันตรายหรือเปล่าไปลองขี่ไปลองคล่อมไปลองดูซะก่อน
อืม อืม
แต่มุมคนที่บอกว่าอยากเลือกใช้งานจริงเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้คือถ้าสองคันนี้ถ้ามีงบถึงทั้งคู่โจ๊กเขาก็ยังเลือก
อืม
เอฟ เก้าร้อย อยู่ดีเพราะมันเหมาะสมกับลักษณะการใช้งานมากกว่า
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่านอกจากเรื่องของการเดินทางในเมืองแล้วผมเชื่อว่าในช่วงสถานการณ์ของโควิดอย่างเงี้ยก็จะมีการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยเกิดขึ้นเยอะหลายคนก็อาจจะมองหาให้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะฮะไว้ขี่แบบว่าเฮ้ย
เออใช่
enjoy สนุกสนุกนะครับเดินทางได้ซึ่งขีดความสามารถของมอเตอร์ไซค์มันไปด้วยกันได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ใช่
character ที่เราชอบอะชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยคือพอเวลาขับขับขี่เดินทางจริงความเร็วของมอเตอร์ไซค์ผมว่าความเร็วคงที่โดยเฉลี่ยมอเตอร์ไซค์สักร้อยร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันมันยังไงมันก็เร็วกว่ารถยนต์อะนะครับแล้วมันก็ไปถึงที่หมายได้แบบสบายๆโดยที่ไม่ต้องเกรงมากไม่ต้องไม่ต้องการทักษะอะไรมากด้วยนะครับ
ใช่ ร้อยสิบ อืม ใช่ครับ
ท้ายที่สุดก็ ฝาก สถานที่สวยๆนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับพอดีโฮมคาเฟ่นะครับที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
อืม แล้วก็
ใครจะขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวนะครับหรือว่าใครจะขับรถยนต์มาเที่ยวมานั่งพักผ่อนมีทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวหวานเนี่ย
อืม
ที่นี่มีไว้บริการครบเลยแต่ว่าบอกก่อนว่าบรรยากาศแบบนี้สไตล์แบบว่าคาเฟ่ต้องบอกว่าเป็นโฮมคาเฟ่คาเฟ่บ้านๆแบบนี้จริงๆเพราะเจ้าของทำเองทุกขั้นตอนไม่มีลูกจ้างเลยนะครับสถานที่ทุกอย่างเขาก็ดูแลเองเพราะฉะนั้นมาปุ๊บก็ใจเย็นๆหน่อยนะครับนั่งเพลิดเพลินกับบรรยากาศไป
อืม ครับ อืม
แล้วที่สำคัญคืออย่ามาวันอังคารกับพุธนะครับเขาปิด อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามดูได้ตามรายละเอียดที่เราขึ้นไว้ให้นี้นะครับ
อืม ครับผมแล้วถ้าอยากซื้อมอไซค์ บีเอ็ม
ก็ ไปนี่เลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad Millennium Auto นะครับติดต่อคุณโอมได้เลยนะครับบอกว่าเอ้ยอยากสนใจอยากจะเข้าไปลองขี่
อืม อืม
อย่าเพิ่งปักใจคือผมผมเรียนอย่างนี้ว่ามันแต่ละคนมีแบบเฮ้ยรุ่นที่เราดูรุ่นที่เราคิดว่าใช่เราปักใจไปแล้วแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ลองขี่ลองซะก่อนอย่าเพิ่งไปปฏิเสธโอกาสที่จะได้ลองขี่ลองขี่ปุ๊บแล้วเราจะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเฮ้ยมันเหมาะสมหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่ากับที่เราเลือกนะครับ
<laughs> อืม ใช่ โอมนี้ท่อกองกล่องไหม
ไม่ต้องหรอก
ปล่อยให้ค่ายเดียวพอใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
เออ ปวดหัว นะเอาไงวันนี้ขอบคุณโจ๊กมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องราวของรถยนต์ Audi เอ ห้า นะครับรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าบางทีการแบบเอาตัวท็อปสาย adventure มันอาจจะใหญ่เกินไปอาจจะไม่คล่องตัวใช้งานเนี่ยต้องดูลักษณะการใช้งานก่อนนะครับแล้วมาถึงดูรถว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าถ้าจะเอาแต่ชอบอย่างเดียวก็คงจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นักนะครับต้องดูทั้งความชอบความเหมาะสมในการใช้งานงบประมาณแล้วก็รวมไปถึงค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาค่อยๆดูไปแบบนี้แหละครับจะได้เลือกรถยนต์แล้วก็เลือกรถมอเตอร์ไซค์ที่คุณใช้งานได้อย่างไม่ผิดฝาผิดตัวแน่นอนครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามกันครับกดไลค์กด Follow กดติดตามกันได้ในแฟนเพจของ Drive and Line ครับแล้วก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับอยากให้เจอรถอะไรอยากเห็นรถอะไรอยากเห็นมอเตอร์ไซค์อะไรอยากให้ไปกินที่ไหนเที่ยวที่ไหนพาไปไหนบอกกันมาแนะนำกันมาครับเหมือนเพื่อนฝูงบอกกันเล่าสู่กันฟังแบบนี้แล้วกันผมกับโจ๊กลองเมืองนะครับรวมไปถึงเสี่ยหมูด้วยมีโอกาสไปหาคุณแน่นอนนะครับตามคำแนะนำที่ว่ามาวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆหนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด